สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราและก็คนกรีดยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ ก็คือผู้ที่ถือบัตรสีชมพูนั่นเอง เตรียมรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็คือผู้ที่ถือบัตรสีชมพู พร้อมทั้งคนกรีดยางนะคะ คนกรีดยางนี้ก็คือคนกรีดของสวนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ หลังจากที่เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ได้มีมติครม.ออกมานะคะว่าคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติเห็นชอบในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ พร้อมทั้งกับคนกรีดยางในสวนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยา การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งได้รับผลกระทบนั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนมากนะคะ จะเป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ แล้วก็คนกรีดที่ยังไม่ได้รับเงิน ก็มีมติผ่านครม.ออกมาแล้วนะคะ ว่าจะมีการช่วยเหลืออย่างครอบคลุมนะคะ หลังจากมีมติครม.ออกมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เริ่มมีสถานะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ สำหรับเจ้าของสวนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์พร้อมคนกรีดยางนะคะ ยังไงก็ลองเช็คสถานะการรับเงินเยียวยาได้เลยนะคะ ก็คือหลายท่านนะคะ ก็มีการเปลี่ยนสถานะก็คือเวลาเราคลิกลิงก์นะคะ ไปตรวจสอบข้อมูลว่าเราจะได้เข้าร่วมโครงการนี้หรือว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินจากโครงการนี้หรือไม่ ก็จะเปลี่ยนสถานะแล้วนะคะ จากที่ไม่พบข้อมูล ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็คือจะมีข้อความขึ้นว่าได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรนั่นเองนะคะ ส่วนที่เกษตรกรนะคะ ชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือว่าบัตรสีชมพูหรือว่าบัตรสีเขียวนะคะ ที่มีการยื่นอุทธรณ์นะคะ ก็คือมีการยื่นอุทธรณ์ไปก่อนหน้านี้ที่สิ้นสุดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็จะเปลี่ยนสถานะนะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นว่า ส่งเรื่องเข้าคณะกรรมการแล้วนะคะ อันนี้คือกรณีอุทธรณ์นะคะ สามารถเช็คสถานะหรือว่าเช็คความเคลื่อนไหวได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะคะ เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตมาให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้ทราบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟัง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ